ข่าวดีวันที่ 31 พฤษภาคมนี้ รัฐแจกเงินให้อีก รับคนละ 1,000 บาท เงินอะไร ใครมีสิทธิ์ได้รับบ้าง และสามารถกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้หรือไม่ ฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะที่ในวันที่ 31 พฤษภาคมนี้นะคะ ทางรัฐบาลนะคะก็จะทำการแจกเงินให้อีกนะคะ ก็จะได้รับอยู่ที่คนละ 1,000 บาทนะคะ เงินส่วนนี้นะคะ ใครมีสิทธิ์ได้รับบ้าง และก็เป็นเงินอะไร และก็สามารถที่จะกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้หรือไม่นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดพร้อม ๆ กันเลยนะคะ หนึ่งในมาตรการที่เยียวยาที่ทางรัฐบาลได้ออกมาเพื่อช่วยเหลือประชาชนในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ระลอกใหม่นั้นนะคะ ก็คือโครงการม.33 เรารักกันนะคะ ซึ่งก็เป็นการขยายความช่วยเหลือจากเดิมที่สิ้นสุดไปแล้ว ให้กับผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา 33 ในระบบประกันสังคม โดยจากมติคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2564 ที่ผ่านมาได้อนุมัติมาตรการช่วยเหลือประชาชนในการเพิ่มกำลังซื้อช่วงโควิด -19 ระลอกที่ 3 นะคะ ซึ่งก็เป็นการเร่งด่วนนะคะ ทั้งมาตรการม.33 เรารักกัน แล้วก็มาตรการเราชนะนะคะสำหรับมาตรการม.33 เรารักกันนะคะ ทางครม.ก็ได้เพิ่มวงเงินเยียวยาให้ผู้ที่เคยได้รับสิทธิ์ทั้งหมด 2,000 บาทต่อ 1 คนนะคะ และก็แบ่งจ่ายให้รายสัปดาห์สัปดาห์ละ 1,000 บาทนะคะ ซึ่งก็จะโอนเข้าให้ทุกวันจันทร์นะคะ เข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ โดยไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะคะ ซึ่งกลุ่มม.33 เรารักกันนะคะ ก็ได้รับเงินงวดแรกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้งแต่วันจันทร์ที่ 24 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ คนละ 1,000 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็จะเหลืออยู่อีก 1 งวดนะคะ ก็จะได้รับในวันจันทร์ที่ 31 พฤษภาคม 2564 คนละ 1,000 บาทนะคะ รวมแล้วก็จะได้รับเพิ่มอยู่ที่คนละ 2,000 บาทนะคะ ย้ำนะคะ เงินก็จะเข้าให้ในวันจันทร์ที่ 31 พฤษภาคม 2564 จำนวนคนละ 1,000 บาทนะคะสำหรับกลุ่มม.33 เรารักกันนะคะสำหรับเงินเยียวยาในโครงการม.33 เรารักกันนี้นะคะ ก็ไม่สามารถที่จะกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้นะคะ แต่ว่าให้ใช้สำหรับซื้อสินค้าและจ่ายค่าบริการได้กับร้านค้าที่เข้าร่วมมาตรการนะคะ ซึ่งก็ได้แก่อาหารและก็เครื่องดื่ม ร้านธงฟ้าประชารัฐ สินค้าในกิจการโอท็อปนะคะ หรือว่าจะเป็นสินค้าทั่วไปเช่น ร้านขายของฝาก ร้านขายอุปกรณ์กีฬา ร้านขายสินค้าเกษตร ร้านขายเสื้อผ้า มินิมาร์ท หรือว่าตลาดสดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านซ่อมทุกประเภท บริการเช่ารถยนต์ เช่ารถมอเตอร์ไซค์ ร้านบริการเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง ขายอาหารสัตว์ หรือว่าบริการจัดสวนก็รับนะคะ หรือว่าจะเป็นค่าโรงแรมที่พักนะคะ เช่นโฮมสเตย์หอพัก แมนชั่น อพาร์ตเมนต์ หรือว่าแฟลตนะคะ สินค้าสุขภาพนะคะ เช่น ความงาม ร้านขายเครื่องสำอาง และเครื่องบำรุงผิวนะคะ ร้านขายยาและอาหารเสริม ร้านเสริมสวย ร้านทำเล็บ ร้านสปา แล้วก็ร้านนวดนะคะ แล้วก็ขนส่งสาธารณะนะคะ ได้แก่แท็กซี่ รถตู้ จักรยานยนต์ 3 ล้อถีบ รถสองแถว รถไฟฟ้า รถไฟ เรือ หรือว่ารถบขสนะคะ หรือว่าจะเป็นงานรับเหมานะคะ งานช่าง งานทำความสะอาดนะคะ หรือว่าจะเป็นสินค้าสุขภาพการแพทย์นะคะ เช่น สถานพยาบาลนะคะที่ไม่รับผู้ป่วยค้างคืนนะคะ กลุ่มบริการด้านสุขภาพแล้วก็การแพทย์คลินิกนะคะ ทั้งนี้นะคะผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในกลุ่มมาตรา 33 เรารักกันนะคะ ก็สามารถเข้าไปเช็คสิทธิ์เงินเยียวยาได้ที่ www.m33raorakkan.com นะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปที่ตรวจสอบสถานะของผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะคะ จากนั้นก็กรอกข้อมูลส่วนตัวได้แก่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก ชื่อนามสกุล รวมถึงวันเดือนปีเกิด และก็คลิกที่ปุ่มตรวจสอบสถานะนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ระบบก็จะแสดงข้อมูลการจ่ายเงินเยียวยามาให้นะคะ ซึ่งก็จะได้รับเงินงวดที่ 2 ในวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 จำนวน 1,000 บาทนะคะ ไม่สามารถที่จะกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ